สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับต้นทุทุเรียนนกนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนกที่ผมได้เพาะเม็ดนะครับ นำมาปลูกไว้ ในแปลงนะครับ แปลงนี้ไม่ได้มีการเตรียมดินนะครับ ไม่ได้มีการเตรียมดินขุดหลุมนะครับดินมันเลยแน่นนะครับทำให้ทุเรียนนกต้นนี้ถึงแม้ว่าจะปลูกก่อนเพื่อนนะครับ ก็โตช้านะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนก เม็ดใหญ่ด้วยนะครับ เม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เม็ดใหญ่ผมสังเกต ที่สวนผมนะครับ ค่อนข้างที่จะ ต้นใหญ่โตเร็วนะครับ ก็มีปัจจัยในการปลูกหลายอย่างครับต้นนี้ ไม่ได้เตรียมดินหรือว่าปรุงดินมากมายนะครับดินแข็งนะครับราก ราก เดินทาง หรือว่าชัยชอนไม่ค่อยได้ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ต้นที่แตกต่างกันนะครับ อีกต้นหนึ่งเตรียมดินปรุงดินดีนะครับ มีการผสมทราย อินทรีย์วัตถุมากมายนะครับแล้วก็ขุดหลุมใหญ่ พอขุดหลุมใหญ่นะครับทำให้ดินมันร่วน รากของ ทุเรียนนะครับแตกได้ดีนะครับอันนี้ปลูกทีหลังนะครับ ต้นใหญ่นะครับใหญ่กว่าเพื่อน ต้น แรกที่นำเสนอไปนะครับ ปลูกก่อนนะครับไม่ค่อยโตนะครับ ก็จะบอกให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ การเตรียมดินนะครับทำให้ดินร่วนและดีนะครับ ก็ จะทำให้พืชโตไวนะครับรากชายชอน ไปได้ดีนะครับ ก็มีข้อสังเกตนะครับจากต้นทองหลางนะครับที่ผมได้ปลูกเอาไว้ นะครับ ซื้ออได้กิ่งมาพร้อมกันนะครับแล้วก็ ปลูกพร้อมกันนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อันนี้เป็นทองหลางลายนะครับ ก็ได้ปลูกเอาไว้นะครับ เนื่องจากดินตรงนี้นะครับเป็นดินอ่อนนะครับ รากสามารถใช้ไปได้ไกลนะครับ ก็ทำให้ต้นนะครับโตไวเนื่องจากราก สามารถหาอาหารนะครับ ได้ดีนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าดินแข็ง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทองหลางรุ่นเดียวกันนะครับปลูกพร้อมกัน นะครับแต่ตรงนี้เป็น ดิน ดินแข็งดินถนนนะครับ ถ้าเราขุดหลุมใหญ่หรือว่าพรวนดินช่วยนะครับ ก็จะทำให้ต้น โตไวเหมือนกับต้นโน้นครับที่มองเห็นนะครับ นั่นตรงโน้นนะครับ ก็การปลูกต้นไม้ครับ สิ่งที่เราสังเกตได้นะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราปรุงดินทำให้ดินร่วน ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ก็สามารถเจริญเติบโตได้ไวเช่นกันนะครับ บางทีปุ๋ยหรือว่ายาก็ไม่ได้เป็น ก็มันจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนประกอบ ส่วนประกอบหนึ่งนะครับ ของความการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับ ดินก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งที่ช่วยเสริมให้ต้นไม้นะครับ เจริญเติบโตได้นะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ แต่อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมกันนะครับ ถ้าเช่นปุ๋ยมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้พืชมีอาการเฉาใบเหลืองต่างๆที่บางท่านได้นำเสนอนะครับ อันนี้ก็เป็นหลุมใหญ่นะครับ ยอดก็กำลังเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ที่เคยได้นำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ที่มีฟางคลุมก็จะเป็นต้นที่ปรุงดินใหม่ทั้งหมดนะครับ นะครับ ต้นนี่จะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นี่เป็นทุเรียนนกต้นใหญ่ ต้นจะโตไวกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูต้นที่ไม่ได้ปรุงดินนะครับ เอาขุดหลุมแล้วก็ฝังเลย ไม่ได้พรวนดินหรือว่าขุดหลุมใหญ่นะครับ อันนี้ปลูกก่อน ปลูกก่อนต้นที่ผ่านมานะครับ ได้แค่นี้ครับ เห็นชัดเลยนะครับว่าถ้าดินร่วนนี่ปลูกอะไรก็งาม ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วงหรืออย่างอื่นครับ ทำให้รากมันไชชอนได้ดีนะครับ ก็ขุดหลุมใหญ่ๆนะครับ ดินมันเหนียว ดินแข็ง อย่างดินที่นี่มันเหนียว พอแห้งก็แข็งแตกระแหง ผมก็เอาทรายมาใส่นะครับ บางทีเจอที่เขาเผาถ่านนะครับ ก็ไปขอขี้เถ้า หรือว่าที่มีเศษถ่านเล็กๆปนนะครับ ก็มาผสมนะครับ ใส่ฟางใส่ใบไม้นะครับ แล้วก็หมักดินเอาไว้นะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ไม่ต้องใจร้อนเมื่อก่อนผมใจร้อนหมดไปหลายพันนะครับ เกือบหมื่นนะครับ ต้นทุเรียนกิ่งละสามร้อยซื้อมาทีก็สามสี่พันนะครับ ตายเกลี้ยงนะครับ ทีนี้ใจเริ่มเย็นลงนะครับ เพราะว่าหมดไปเยอะครับ ก็ได้แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้เพื่อนๆที่สนใจและรักการปลูกทุเรียนนะครับ ค่อยๆ แล้วก็ใจเย็นๆนะครับ ปลูกทีละน้อยนะครับ สังเกตพฤติกรรมต้นพืชก่อน เมื่อมั่นใจแล้วก็ค่อยจัดเต็มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำเสนอนะครับ สิ่งที่แปลกๆของทุเรียนบ้านผมนะครับ ที่ได้สังเกตเห็น เดี๋ยวจะนำเทคนิคนะครับมานำเสนอ นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ